ทีนี้ครับเราก็ต้องยอมรับจริงๆฮะคุณทักษิณออกมา สองสาม วันก็ยังมีคอมเมนต์เรื่องที่ว่าป่วยจริงป่วยทิพย์มีการจับผิดอะไรกันต่างๆในยาเยอะแยะมากมายวันนี้ครับมีคนออกมาโต้กลับแล้วครับคุณจิรายุห่วงทรัพย์สมาชิกพรรคเพื่อไทยออกมาฟาดกลับเลยฮะบอกว่าไอ้คนที่จับผิดเนี่ยน่าจะเอาเวลาไปทำอะไรมากกว่านี้ให้ที่มันเป็นประโยชน์
อ๋อ
โดยเฉพาะไอ้คำถามที่บอกว่าเอ้ยมันมีบริการย้อมผมด้วยเหรอคุณจิรายุบอกเดี๋ยวนี้ร้านสะดวกซื้อมันขายหลอดละสองร้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
อ๋อ ไม่ต้องเข้าร้านก็ได้
ผมยังใช้เลย
อ๋อ <laughs> อ่า
ผมยังใช้เลยไปจับผิดอะไรกันมากมันไม่ต้องไปที่ร้านแล้ว
อืม
เราไปฟังคุณจิรายุดูครับ
คนจับโป๊ะก็แหมจับจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าหนึ่ง ที่ย้อมผมมีร้านเยอะแยะขายนะครับหลอดละร้อยเก้าสิบเก้าเองผมก็ย้อมเป็นประจำผมก็หงอกเหมือนกันบางทีก็ย้อมนะ แล้วก็เฝือกแล้วท่านใส่เนี่ยก็ไม่เห็นจะเรื่องแปลกเลยจะงอเล็กงอน้อยมันคนมันเมื่อยนะผมก็เคยแขนเดาะแขนหักนะบางทีแบบอยู่นี้นานๆผมก็ปลดมาให้มันเอ้ยลองดูอยากฝืนบ้างภาพถ่ายเขาอุตส่าห์ถ่ายมาให้แล้วผมคิดว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์ครับบ้านเมืองเรามันช้ำมาเยอะแล้วนะครับเดินเลยไปจนถึงอนาคตบ้างเถอะครับอยากให้เศรษฐกิจดีๆกลับคืนมาจริงๆอยากให้ท่านมาเป็นที่ปรึกษา
อืมเอ่ยปากเลยนะ
นี่ฮะ นี่นี่คือการโต้กลับของคุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกกระทรวงกลาโหม ในฐานะที่เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยด้วยนะฮะออกมาฟาดกลับเลยคนที่จับผิดคุณทักษิณชินวัตรเรื่องสีผม บอกว่าอยู่โรงพยาบาลนานหกเดือนทำไมผมดำสนิทเลยทั้งที่อายุเจ็ดสิบปีแล้วน่าจะมีผมขาวบ้างคุณจิรายุบอกว่ารู้สึกแปลกใจว่าคนพูดไม่เคยไปร้านสะดวกซื้อเหรอเดี๋ยวนี้เขามีแบบพิเศษแบบหลอดแล้วไม่จำเป็นต้องเข้าร้านส่วนเรื่องที่ถามว่าใส่เฝือกทำไมขยับได้ก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องแปลก คืออันนี้ต้องขออภัยคุณจิรายุคือ หลายๆคนที่เขาสงสัยเนี่ยคือนอกจากว่าทำไมผมดำแล้วเนี่ยแล้วทำไมได้ย้อมคือเขารู้แหละแต่เขาแค่ว่าเอ๊ะป่วยหนักไม่ใช่เหรอ คือป่วยหนักแล้วทำไมถึงแบบ ถึงขั้น สามารถที่จะแบบขออภัยนะว่างแล้วก็ไปซื้ออะไรจากร้านสะดวกซื้อแล้วมาย้อมได้เหรอคุณหมอยอมให้ย้อมเหรอ หรือแม้กระทั่ง จริงๆแล้วเนี่ยคนที่แม้ว่าคุณทักษิณจะอยู่ในโรงพยาบาลแต่ก็ยังอยู่ในสถานะของการถูกคุมขังสามารถย้อมผมได้ด้วยเหรอแม้ว่าจะอยู่โรงพยาบาลนะ เนี่ยก็เป็นคำถามที่ตามมานะแต่คุณจิรายุแกก็ชี้แจงแล้วว่าเดี๋ยวนี้ร้านสะดวกซื้อมันราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็มีส่วนพอถามว่าจะไปเยี่ยมคุณทักษิณไหมคุณจิรายุบอกว่าตอนคุณทักษิณอยู่ต่างประเทศสสในเพื่อไทยก็เดินทางไปหาตอนนี้มาอยู่แค่จรัญสนิทวงศ์ก็อยากไปแต่ช่วงเวลายังไม่เหมาะสมขอให้คุณทักษิณพักผ่อนอยู่กับครอบครัวก่อนแต่ในอนาคตอาจเห็นนายทักษิณไปเดินห้างสรรพสินค้าแห่งใดแห่งหนึ่งก็ให้ถือว่าคุณทักษิณเป็นคนไทยคนหนึ่ง ขณะที่ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีและทีมกฎหมายของคุณทักษิณ
ทางดรทักษิณเนี่ยไม่ได้ทำลายกระบวนการยุติธรรม
นายพิชิตชื่นบานนะครับ วันนี้เข้าไปที่ทำเนียบรัฐบาล ก็ให้สัมภาษณ์กรณีคุณทักษิณ
แต่อย่างใด ด้วยหลักด้วยเกณฑ์ที่ผมกราบเรียนมาว่า
บอกว่าอยากให้ทุกคนตั้งสติ ยืนยันว่าการพักโทษคุณทักษิณไม่ได้เป็นการทำลายกระบวนการยุติธรรม
เรื่องนี้เป็นเรื่องของการพักโทษ
เมื่อถามว่าได้คุยกับคุณทักษิณแล้วหรือไม่ คุณทักษิณมีความเห็นอย่างไรต่อเสียงวิจารณ์ต่างๆคุณพิชิตบอกว่าตนยังไม่ได้พูดคุยกับนายทักษิณส่วนเรื่องความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองบอกว่าคุณทักษิณเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในเวลาที่เหมาะสมและนายทักษิณเข้าสู่กระบวนการอย่างไม่อิดออดเวลานี้ไม่ได้ถูกอายัดตัวเพราะเข้าพบอัยการสูงสุดเองและได้รับการประกันตัวส่วนเรื่องการป่วยวิกฤตหรือไม่วิกฤต นายพิชิตบอกว่าต้องยึดหลักเกณฑ์การพักโทษว่าป่วยระดับไหนส่วนตัวนายพิชิตบอกว่าเขาไม่ทราบว่านายทักษิณป่วยเป็นอะไร แต่ก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจที่มีอัยการคนหนึ่งพยายามถ่ายรูปนายทักษิณวันที่ไปมอบตัวครับ
เมื่อวานก็ไม่สบายใจครับ ที่ท่านไป มอบตัวได้ข่าวว่ามีอัยการท่านหนึ่งพยายามขอถ่ายรูปท่าน ไม่สบายใจครับ ไปตรวจสอบกันว่ามีท่านใด ไม่สบายใจจริงๆพยายามจะขอถ่ายรูป นะครับก็ ครับก็ไม่รู้จุดประสงค์นะครับ ทาง ทีมงานรายงานผมมาผมรู้สึกไม่สบายใจแต่ผมไม่อยากจะเอ่ยนาม
ขณะที่นายชัยธวัชตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับหลังก่อนหน้านี้ออกมาเตือนให้เพื่อไทยระวังว่าเดี๋ยวคนจะเข้าใจว่ามีนายกรัฐมนตรีสองคนจนเป็นกระแสไปแล้ววันนี้ออกมาแสดงความเห็นเรื่องที่อัยการออกมาบอกว่าคุณทักษิณอาการป่วยวิกฤตจริง นายชัยธวัชบอกว่าอัยการไม่มีอำนาจวินิจฉัยเรื่องอาการป่วยเพราะคนที่ให้คำตอบเรื่องนี้ได้ต้องเป็นแพทย์กรมราชทัณฑ์อธิบดีกรมราชทัณฑ์และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ส่วนพอถามว่าหากรัฐบาลอาจเชิญนายทักษิณมาเป็นที่ปรึกษาจะเหมาะสมไหมคุณชัยธวัชบอกว่าขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของรัฐบาลส่วนเมื่อถามว่าพรรคก้าวไกลจะตรวจสอบเรื่องนี้อย่างเข้มข้นหรือไม่ บอกว่าในฐานะฝ่ายตรวจสอบก็ต้องตรวจสอบเรื่องนี้อยู่แล้วขอรอดูก่อนแต่ย้ำว่าเรื่องนี้ยังไงก็จะต้องตรวจสอบครับ
ก็คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าบทบาทของคุณทักษิณคงมีความสำคัญกับ พรรคแกนนำรัฐบาลในปัจจุบัน นะครับส่วนสำหรับฝ่ายค้านผมคิดว่าเฉพาะหน้านอกจากจะติดตามตรวจสอบข้อเท็จจริงว่ามีการใช้ ดุลราชพินิจเป็นไปตามกฎหมายหรือไม่นะ ก็คงจะต้อง ผลักดันว่าการอำนวยความยุติธรรมเนี่ยมันไม่ควรจะมีคนได้รับแค่คนใดคนหนึ่ง
เมื่อถามว่าสังคมเปรียบเทียบกรณีคุณทักษิณกับนักโทษการเมืองคนอื่นๆโดยเฉพาะคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนายชัยธวัชบอกว่าแตกต่างแน่นอนเป็นการตอกย้ำการเลือกปฏิบัติทางกฎหมายสิ่งที่เกิดขึ้นทำลายความเชื่อมั่นของสังคมว่ารัฐบาลไม่ได้มีทิศทางจะทำให้เกิดระบบนิติรัฐที่เข้มแข็งแต่เป็นระบบนิติรัฐแบบอภิสิทธิชนดังนั้นเรื่องแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้น วิพากษ์วิจารณ์กลับไปนะครับ